จากราศีโซดิแอค สิบสอง กลุ่มดาวนะคะ หรือ สิบสอง ราศี กลุ่มดาวจักรราศีเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านในเวลาหนึ่งปี บนเส้นสุริยวิถีนะคะ เมื่อก่อนอ่ะมี สิบสาม ดวงนะ ดวงที่ สิบสามอ่ะก็คือดาวคนแบกงู แต่ภายหลังอ่ะดาวคนแบกงูเนี่ยได้ตัดออกจากวงโคจรจักรราศี เพราะว่าเป็นดาวที่ไม่ค่อยสว่างแล้วดวงอาทิตย์ผ่านน้อยมากอ่ะ ก็เลยตัดคนแบกงูออกเหลือแค่ สิบสอง จักรราศี ได้แก่ จักรราศีแรกก็คือราศีเมษนะคะ Aries สัญลักษณ์ก็คือแกะตัวผู้นะคะ ถ้าเกิดนับแบบสากลคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายน ถ้านับแบบราศีไทยคือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม จักรราศีที่สอง ราศีพฤกษ์ Taurus สัญลักษณ์วัวตัวผู้สีขาว นับแบบสากล ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม นับแบบไทย สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน เราจะไม่พูดวันเกิดและไปอ่านเองแล้วกัน เดี๋ยวเวลาหมด จักรราศีที่สาม ราศีเมถุน เจมินาย กลุ่มดาวสัญลักษณ์คนคู่ จักรราศีที่สี่ ราศีกรกฎ Cancer สัญลักษณ์ปู จักรราศีที่ห้า ราศีสิงห์ Leo สัญลักษณ์กลุ่มดาวสิงโต จักรราศีที่หก ราศีกันย์ Virgo สัญลักษณ์ก็คือกลุ่มดาวหญิงสาวครองพรหมจรรย์ จักรราศีที่เจ็ด ราศีตุล Libra สัญลักษณ์คันชั่ง จักรราศีที่แปด ราศีพิจิก Scorpius สัญลักษณ์แมงป่อง จักรราศีที่เก้า ราศีธนู Sagittarius สัญลักษณ์คนยิงธนู จักรราศีที่สิบ ราศีมังกร Capricorn สัญลักษณ์มังกรหรือแพะทะเลตัวเมีย จักรราศีที่สิบเอ็ด ราศีกุม Aquarius สัญลักษณ์คนแบกคนโท สัญลักษณ์ที่สิบสอง สัญลักษณ์สุดท้ายราศีมีน Pisces สัญลักษณ์ปลาคู่ ต่อไปนี้คือประวัติแต่ละราศีนะคะ เริ่มจากราศีเมษค่ะ ตำนานแรกของจุดกำเนิดราศีเมษนะคะ เกิดจากเทพเจ้าซุสแปลงกายเป็นแกะเว้ย เพื่อหนีอสูรไทฟอนที่ติดตามตน จนกลายเป็นกลุ่มดาวราศีเมษ ต่อไปอีกตำนานหนึ่งที่พูดเยอะที่สุดก็คือ มีพี่น้องอยู่สองคน ชื่อฟรีตัสกับเฮเล ทั้งสองเนี่ยเป็นลูกของกษัตริย์เลยนะ แห่งนครเทสซารี แต่มีแม่เลี้ยงที่ทารุณมาก เทพเมอร์คิวรี เทพแห่งการสื่อสาร หรือบางตำนานบอกว่าเทพเจ้าซุสเนี่ยสงสารก็เลยส่งแกะตัวผู้มาช่วย ก็คือส่งแกะตัวผู้เนี่ยมาให้เด็กอะขี่หนีจากแม่เลี้ยงใจร้าย แต่โชคร้ายเฮเล่เนี่ยสึกตกหลังแกะ เหลือฟรีตัสคนเดียวที่รอดเว้ย พอไปถึงเมืองอะไรสักอย่างเสือกฆ่าแกะที่มีพระคุณอย่างเงี้ยขนแกะทองคำด้วย เสือกฆ่าบูชายัญเว้ย โคตรกตัญญูอะไอ้สัตว์ เทพซุสเนี่ยก็เลยเอาแกะตัวนั้นอะเป็นดาว ก็คือดาวแกะราศีเมษ เหมือนฆ่าแกะเพื่อให้แกะเนี่ยเป็นเทพแห่งดวงดาวเลยสักอย่างก็ไม่รู้ว่าได้บุญจริงไหม คนราศีเมษมักจะถูกทรยศหักหลังแบบนี้แหละ แล้วก็อ้างว่าข้าทำเพื่อท่านนะ ราศีพฤกษ์นะคะ เกิดจากหญิงงามสาวสวยที่ชื่อว่านางยูโรปาเป็นลูกสาวของอินาคัส ซึ่งเทพเจ้าซุสเนี่ย ได้เห็นครั้งแรกก็หลงรักหัวปักหัวปั๊มในความสวยของนางยูโรปาเลย แต่พ่อนางคงไม่ยอมหรอกเทพซุสเจ้าชู้จะตายมีเมียหลวงที่หึงโหดด้วยฆ่าเมียน้อยลูกเมียน้อยอะไรแบบเนี้ย เทพเจ้าซุสก็เลยแปลงกายเป็นวัวสีขาว หลอกให้นางเนี่ยขี่หลังพาไปเกาะคีส พอถึงเกาะคีสปุ๊บก็แปลงร่างเป็นซุสรูปงามขอนางยูโรปาเป็นเมีย ราศีเมถุนเจมินายเกิดจากพี่น้องชื่อพอรัสและแคสเตอร์นะคะ เป็นคู่ฝาแฝดผู้ชายนะ พี่น้องต่างพ่อ กูก็ไม่รู้เหมือนกันต่างพ่อยังไง ก็ไม่มีประวัติพ่อแม่เขา คาสเตอร์เนี่ยเป็นลูกของมนุษย์ แต่พอรัสเนี่ยเป็นลูกของเทพเจ้าซุส ต่อมาเนี่ยคาสเตอร์เนี่ยลูกมนุษย์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามนุษย์อายุสั้นเนาะ คาสเตอร์ตาย พอรัสเนี่ยเสียใจมาก ขอให้พ่อชุดช่วยเว้ย แต่เทพเจ้าซุสอีกแล้ว อีกแล้วกูว่าเทพเจ้าซุสแม่งแวะทุกราศีอะ เทพเจ้าชุดช่วยได้เพียงพาพอรัสลูกของเขาเนี่ยไปหาคาสเตอร์ที่โลกหลังวิญญาณ นี่คือเหตุผลที่ดาวเมถุนเนี่ย เวลาลับขอบฟ้าจะลับทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศแห่งความตาย ราศีกรกฎ Cancer สัญลักษณ์ก็คือปูนะคะ เกิดจากนางฮิล่าเมียหลวงของซุสเนี่ย ส่งปูตัวนี้ไปทำร้ายเฮอร์คิวลิสซึ่งเป็นลูกเมียน้อย แต่ปูกลับแพ้และตาย นางจึงเอาศพปูเนี่ยเป็นดาวปูแทนราศีกรกฎ ราศีสิงห์ลีโอ เกิดจากราชสีห์ชื่อเนเมีย เป็นอสูรร้ายนะคะ ซึ่งก่อความเดือดร้อนในโลกอย่างมาก เฮอร์คิวลิสลูกเมียน้อยของซุสอีกแล้ว ได้ปลิดชีพราชสีห์ตัวเนี้ย วิธีฆ่าของเฮอร์คิวลิสก็คือฆ่าด้วยมือเปล่า หักคอสิงโตแล้วก็ถลกหนัง ใช้เล็บของสิงโตเองเนี่ยกรีดหนังสิงโตแล้วก็นำหนังมันเป็นเครื่องประดับ ดูไปดูมาเหมือนพระศิวะตอนเอาเสือมาหุ้มกายเลยนะ <laughs> แล้วก็มีเทพธิดาแห่งดวงจันทร์เนี่ยได้นำศพสิงโตขึ้นเป็นดาวสิงห์ ราศีกัน Virgo หรือกลุ่มดาว Virgo เกิดจากเทพธิดาเอสเตีย บางที่ก็บอกว่าเป็นลูกของซุสกับนางเทมิส บางที่ก็บอกว่าเป็นลูกของจูปิเตอร์กับนางเทมิส แล้วแต่คนเชื่อนะ เทพธิดาแอสเตียเนี่ยเกิดบนสวรรค์นะ แต่ลงมาบนโลกมนุษย์พร้อมกับตราชั่งแห่งความยุติธรรม เพื่อให้โลกเนี่ยมีความยุติธรรมและนางยังเป็นเทพแห่งความยุติธรรมโดยใช้ตราชั่ง และเป็นผู้ครองพรหมจรรย์ นางอยู่ในโลกต่อไปต่อมาเนี่ย โลกมนุษย์ก็เสื่อมลง คนรบราฆ่าฟัน ทำให้นางหนีขึ้นสวรรค์แม่งเลย กลายเป็นกลุ่มดาวราศีกัน ส่วนราศีตุลลิบะเนี่ยก็เกิดจากตราชั่งของนางแอตเทรียนั่นเอง ราศีพิจิกนะคะ เกิดจากแมงป่องยักษ์นามว่าสกอร์ปิอุส แมงป่องน่ารักไหม ซึ่งแมงป่องตัวนี้เป็นสมุนของนางไกอา หรือถ้าเกิดในไทยเรียกว่าพระแม่ธรณีนะ พระแม่ธรณีอ่ะส่งอีแมงป่องยักษ์เนี่ยไปสังหารนายพรานออเรียน สรุปพอส่งไปฆ่าก็ตายคู่เลย นายพรานออเรียนเนี่ยตายไปก็เป็นดาวออเรียนบนท้องฟ้า ส่วนแมงป่องที่ตายเนี่ยก็กลายเป็นราศีพิจิก ราศีธนูเกิดจากไครอนซึ่งเป็นเซนทอร์ เซนทอร์ก็คือครึ่งคนครึ่งม้า เซนทอร์เนี่ยถือกำเนิดมาจากท้าวอิกไซออนกับนางเมฆเนฟิรี ซึ่งพอลูกออกมาเนี่ยได้ครึ่งคนครึ่งม้า ส่วนไครอนเนี่ยเป็นลูกของโคนัส ซึ่งเป็นประมุขของเหล่าไททันกับนางฟิริรา ไครอนเนี่ยต่างจากเซนทอร์ครึ่งคนครึ่งม้าตรงที่ไครอนเนี่ยมีนิสัยดีสุภาพมากกว่าเซนทอร์ตัวอื่นๆ อยู่มาวันหนึ่งอ่ะเฮอร์คิวลิส เฮอร์คิวลิสอีกแล้ว เฮอร์คิวลิส ลูกเมียน้อยของซุสเนี่ยมาเยี่ยมไครอนเพราะว่าคิดถึง ระหว่างทางเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็ซวยไปเจอเซนทอร์ตัวอื่นน่ะ เฮอร์คิวลิสก็เลยต้องใช้ธนูอาบเลือดไฮด้าเนี่ยยิงเซนทอร์ตัวอื่นให้ตาย แล้วลูกธนูลูกหนึ่งอ่ะไปพาดโดนไครอนเพื่อนมันเว้ยทำให้บาดเจ็บ และด้วยไครอนเนี่ยเป็นอมตะใช่ปะทำให้ยิงแล้วไม่ตายอ่ะสร้างความทรมานให้กับไครอนเป็นอันมากอ่ะ ไครอนจึงขอให้ซุสพ่อของเฮอร์คิวลิสเนี่ยขอให้ไม่อยากได้อมตะแล้วขอให้ข้าตายเหอะข้าทรมานเหลือเกิน ก็เลยพอตายปุ๊บไครอนก็คือเป็นดาวของราศีธนู น่าสงสารนะราศีธนูเนี่ยตายเพราะเพื่อนมาเยี่ยมแท้ๆราศีมังกรแคปริคอนเกิดจากแพะตัวเมียนะคะ ข้างบนเป็นแพะข้างล่างเป็นปลานะ บางที่เขาเรียกมังกรหรือบางที่เขาเรียกว่าแพะทะเล เกิดจากแพะเพศเมียเนี่ยตัวเนี้ยชื่ออมันเทีย ทำหน้าที่เลี้ยงดูซุดตอนเป็นทารก เมื่อแพะตัวเนี้ยตายซุดได้นำร่างของแพะอมันเทียเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นราศีมังกร บางตำนานก็บอกว่าเทพเจ้าแพนเนี่ยกำลังรับประทานอาหารกับเทพองค์อื่นที่ริมแม่น้ำไนล์กับเทพองค์อื่นๆอยู่ดีๆอ่ะ อยู่ๆเทพเจ้าแพนเนี่ยก็ไปเห็นอสูรใต้ฝุ่น อสูรตัวเนี้ยร้ายกาจมาก ต่างพากันหลบหนี เทพเจ้าแพนก็เลยแปลงกายเป็นแพะทะเล ครึ่งแพะครึ่งปลาเนี่ยลงทะเลกลายเป็นดาวมังกร ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อ ราศีกุมเกิดจากผู้ชายรูปงามชื่อกามนิมิส กานิมิสเนี่ยเป็นถึงลูกกษัตริย์ของกรุงทรอยเลยนะ ซึ่งกามินิสเนี่ยกำลังต้อนฝูงสัตว์อยู่เว้ย ซึ่งซุด ซุดอีกแล้ว ซุดเห็นก็หลงรักผู้ชายคนนี้ทันที ซุดเห็นถึงขนาดหลงรัก แปลงกายเป็นนกยักษ์ลักพาตัวกามินิสไปเลยนะเว้ย ซึ่งพอลักพาตัวกามินิสไปเนี่ยก็ทำหน้าที่ให้กามินิสเนี่ยเป็นผู้แบกคนโทให้เหล่าเทพ และเป็นกลุ่มดาว ราศีกุมหลังจากกามินิสเสียชีวิต ราศีมีนเกิดจากเทพแปลงกายเป็นปลาหนีอสูรไทฟอนนะ บางที่เขาก็บอกว่าเทพีอโฟไดต์กับนางอีรอสเนี่ยแปลงกายเป็นปลาเพื่อหนีอสูรไทฟอน โดยเอาริบบิ้นผูกหางไว้ บางตำนานก็บอกว่าเทพวีนัสเนี่ย เป็นเทพแห่งความงามใช่ไหมมีลูกชายชื่อคูปิดหรือกามเทพ ทั้งสองแม่ลูกกำลังเดินอยู่ริมแม่น้ำยูเฟรติส ทั้งสองคนเนี่ยได้พบกับไต้ฝุ่นยักษ์จึงกระโดดลงน้ำเป็นปลาสองตัว แล้วแต่ตำนาน